ตอนพิเศษหนึ่งสามีที่แสนบริสุทธิ์ของเสี่ยวซือ ตอนแรกที่เสี่ยวซือเจอกับอาซงนางนึกว่าเขาเป็นหญิงเพราะอาซงนั้นช่างงดงามจนนางรู้สึกว่าตัวเองด้อยกว่าเขา เขาเป็นองครักษ์ลับที่ลี่อ๋องไว้ใจแต่กลับไร้มารยาท ในฐานะที่นางเป็นบ่าวคนสนิทที่รับใช้ใกล้ชิดพระชายามานาน จึงมองว่าเป็นหน้าที่ของตนที่ต้องช่วยปรับนิสัยให้เขา อย่างเช่นตอนที่พระชายากำลังก้าวลงจากรถม้า แทนที่อาชงจะเข้าไปช่วยพยุงเจ้านายลงมา เขากลับยืนมองอยู่ห่าง ไม้ยมกเท่านั้น หลังจากอาซงถูกเสี่ยวซือตำหนิเรื่องนี้ เขาก็เงียบไปครู่ใหญ่ก่อนตอบเสียงเรียบว่า หากข้าบังอาจยื่นมือเข้าช่วยข้าก็คงไม่สามารถกอดเจ้าได้อีกต่อไป เสี่ยวซือได้ยินก็นิ่งงันพลางครุ่นคิด ในใจลึกๆนางเองก็รู้ดีว่าลี่อ๋องขี้หึงเพียงใดหากองครักษ์คนใดบังอาจชายตามอง พระชายาแม้เพียงเสี้ยวขณะคงไม่มีชีวิตรอดถึงวันพรุ่งนี้แน่ ย้อนไปตอนที่เสี่ยวซือไม่รู้ว่าอาซงเป็นชาย ตอนนั้นนางบ่นว่าเขาอยู่เรื่อยซ้ำยังบอกให้วางตัวให้ดี เพราะเขาดูเป็นคน ชื่อๆและขี้อายเป็นอย่างมาก ขณะที่คุยกับนางชอบทำหน้าแดงจนน่าเป็นห่วง หลังจากนั้นไม่นานนางจึงรู้ว่าอาซงเป็นชาย แล้วเป็นองครักษ์ลับของลี่อ๋องด้วยองครักษ์รูปงามแบบนี้ได้ด้วยหรือ หนำซ้ำทุกครั้งที่เห็นนางยังหน้าแดงง่ายอีกต่างหาก พอนึกสิ่งที่นางเคยทำไว้กับเขา เสี่ยวซือก็เขินอายไม่ได้นางอยากจะหาโอกาสขอโทษอีกฝ่าย ดังนั้นในคืนที่ลมหนาวพัดแรงคืนหนึ่ง เสี่ยวซือก็แอบไปพบอาซงดึงตัวเขาออกมาคุยใต้ต้นไม้ใหญ่ บรรยากาศแถวนั้นมืดมิดไร้ซึ่งแสงตะเกียงจึงไม่มีใครสังเกตเห็นคนทั้งคู่ ตอนนั้นเองที่นางรู้สึกว่าอีกฝ่ายเนื้อตัวสั่นเทา มืออุ่นร้อนที่นางจับอยู่สั่นระริกจนนางต้องปล่อยมือเขา จะ จะ เจ้า ต้องการอะไรจากข้า อาซงเป็นถึงองครักษ์ลับนี่เป็นครั้งแรกที่มีคนมาจูงมือเขา จึงเป็นธรรมดาที่เขาจะรู้สึกประหม่าจนละเลยหน้าที่เดินตามนางออกมาโดยไม่รู้ตัวทั้งที่เขาไม่เคยทำแบบนี้มาก่อน คราแรกเสี่ยวซือยังนิ่งเฉยได้อยู่ ทว่าอาซงเอาแต่พูดอึกอักจนนางพลอยตื่นเต้นไปด้วย ค่ะ ข้าแค่อยากจะขอโทษเจ้าขอโทษด้วยนะ ข้าไม่รู้ว่าเจ้าเป็นใครจึงพูดอะไรไปเรื่อยเปื่อย ได้โปรดอย่าถือสาข้าเลย นางแค่อยากจะขอโทษเขาจากใจ แต่ทำไมบรรยากาศถึงดูแปลกๆอย่างนี้ไปได้ ดังนั้นพอพูดจบเสี่ยวซือก็รีบหันหลัง ตั้งท่าจะเดินจากไป ทว่าอาซงกลับคว้าข้อมือนางไว้เสี่ยวซือชะงักเท้าตัวแข็งที่เอ่ยถามเสียงเบา มีอะไรอีกหรือ มะ มะ ไม่ค่ะ ค่ะ ข้าแค่อยากบอกว่านานแล้วที่ไม่เคยมีใครมาขอโทษข้า ฮะ เสี่ยวซือพูดไม่ออกพูดแบบนี้แปลว่าอะไร เขาอยากฟังอีกครั้งงั้นหรือนางคิดว่าอาซงเพี้ยนที่ชอบฟังคนอื่น ขอโทษ แต่ก็ยังเอ่ยซ้ำอีกครั้ง เออ ขอโทษด้วย แต่อาซงก็ยังไม่ยอมปล่อยข้อมือนาง กลับจับแน่นขึ้นจนเสี่ยวซือเริ่มหน้าเหยเกด้วยความเจ็บ เขาดูรูปร่างอ่อนแอนไม่รู้เอาแรงมาจากไหนมากมาย เออ ขอโทษ เสี่ยวซือขอโทษเป็นครั้งที่สามเขาก็ยังไม่ยอมปล่อยจนนางเริ่มกระวนกระวายจึงตะโกนใส่หน้า เจ้าปล่อยข้าได้หรือยัง เออ ได้ไปเถอะ อาซงค่อยอาซงค่อยผ่อนแรงลงทีละนิดคล้ายกับลังเลอยู่เขาบ้าไปแล้วหรือ จะมีใครที่ชอบฟังคำขอโทษซ้ำไปซ้ำมาบ้าง ต่อไปข้าต้องกล่าวขอโทษเป็นคำทักทาย ทุกครั้งที่พบหน้าเขาเลยหรือไง ไม่ล่ะ ข้าไม่ทำอะไรพิลึกแบบนั้นแน่เสี่ยวซือรีบสะบัดมือเขาแล้ววิ่งหนีไป โดยที่นางไม่รู้เลยว่าอีกคนยังยืนตัวแข็งที่ออยู่ใต้ต้นไม้ไม่ขยับเขยื้อนเลยสักนิด วันรุ่งขึ้นข้อมือของเสี่ยวซือเขียวช้ำจนเกือบม่วง อาทรงรู้เรื่องนี้เพราะได้ยินพรรคพวกของพวกเขาเอ่ยถึง เจ้าว่ารอยช้ำที่ข้อมือแม่สาวน้อยนั่นมาจากตอนที่ฝึกวิทยายุทธกับเจ้าหรือไม่ ดูที่เจ้าจับนางเมื่อวานสิ นางไม่ตบหน้าก็ดีเท่าไรแล้ว แม่นางเสี่ยวซือช่างมีกิริยามารยาทงดงาม สมกับที่เป็นสาวรับใช้คนสนิทของพระชายา ใบหน้าอาทรงพลันจืดเขื่อนเขามุ่งหน้าไปสถานที่ที่ท่านอ๋องและชายาอยู่เฝ้ารอจนกระทั่งเห็นเสี่ยวซือปรากฏตัว เมื่อเห็นนางเขาก็พุ่งตัวไปหาอย่างรวดเร็วราวสายลมพัดจนหญิงสาวมองตามไม่ทัน จากนั้นก็ยัดของบางอย่างใส่มือ ก่อนจากไปในชั่วพริบตาเสี่ยวซือรับรู้เพียงว่ามีสายลมเย็นพัดผ่านไปวูบหนึ่ง ทว่าก่อนที่นางจะทันได้ขยับตัวลมเย็นสายนั้นก็หายไปแล้วไม่มีเวลาพอให้สงสัยเสียด้วยซ้ำว่าเป็นภูตผีหรือไม่ เสี่ยวซือกลัวมากจนเกือบจะร้องไห้ จนกระทั่งกลับไปถึงห้องตัวเองจึงได้สติ แล้วรับรู้ว่ามีบางอย่างอยู่ในมือ เป็นกระดาษที่เขียนข้อความเอาไว้แนบมากับยาตลับหนึ่งเสี่ยวซือเปิดออกอ่านมือสั่นระริก ช่วยลดอาการฟกช้ำและบรรเทาความเจ็บปวด ยังมีอีกถ้าเจ้าต้องการ ผีเอายามาให้ข้างั้นหรือ จะเป็นไปได้อย่างไร หากไม่ใช่ผีก็ต้องเป็นใครสักคนที่รู้ว่านางบาดเจ็บ อาทรงงั้นหรือ แปลกจริง แค่เอายามาให้ข้าเหตุใดถึงต้องทำตัวลึกลับเพียงนี้ด้วย เล่า ทำเอาข้ากลัวแทบตายเสี่ยวซือบอกตัวเองเพื่อปลอบใจ นางตัดสินใจว่าจะใช้ยานี้แล้วไพโลไปนึกถึงคนให้ถึงอาทรงจะไม่รู้จักวิธีพูดจาแต่เขาก็นิสัยดีเหมือนกันนะ ความปรารถนาเดียวของเสี่ยวซือก็คือการรับใช้นายหญิงของตนเป็นอย่างดี ดังนั้นนางจึงมัววุ่นอยู่กับการทำงาน โดยไม่มีเวลาคิดเรื่องอื่นจนกระทั่งอาทรงมอบปิ่นปักผมให้นาง ก่อนจะเดินทางไปเมืองหนิงกับสี่อ๋อง ทำให้เสี่ยวซือเพิ่งตระหนักว่านี่เป็นการบอกรัก หัวใจของเสี่ยวซือเริ่มเต้นไม่เป็นจังหวะ ทั้งยังประหลาดใจที่นายหญิงของนางบอกว่าอาทรงปฏิบัติต่อนางต่างไปจากคนอื่นๆเสี่ยวซือไม่แน่ใจว่าแตกต่างอย่างไร แต่ที่รู้แน่ๆก็คือ หัวใจนางเริ่มหวั่นไหวนางอธิษฐานขอให้เขากลับมาโดยเร็วและปลอดภัย นางรออยู่นานจนถึงวันที่เขากลับมา แต่ทันทีที่เห็นนางใบหน้าอาทรงกลับแดงก่ำแล้ววิ่งหนีไปอีกแล้ว เสี่ยวซือรู้สึกผิดหวังอย่างน้อยก็น่าจะพูดอะไรสักคำก่อนไหม แต่นี่ไม่มีเลยเอาแต่หน้าแดงแล้วก็วิ่งหนีอยู่ได้ค่ำวันนั้นขณะที่นางกำลังดูแลปรนนิบัติพระชายาก็มีบางอย่างลอยเข้ามาทางหน้าต่างแล้วหล่นลงบนเท้านางพอดีเสี่ยวซือถึงกับตกใจเมื่อก้มลงไปหยิบก็เห็นว่าเป็นเครื่องประดับหน้าตาประหลาดคนตกไม่กล้าวันรุ่งขึ้นนางจึงได้รู้จากพระชายาว่ามันคือเครื่องประดับที่หญิงสาวเมืองหนิงใช้สวมที่ข้อเท้ามีความหมายว่าผู้ใส่จะอยู่เคียงข้างชายผู้มอบเครื่องประดับชิ้นนี้ให้ไม่หนีหายไปไหนอาทรงมอบของเช่นนี้กับนางได้อย่างไรมันช่างช่างมีความหมายโจ่งแจ้งวันต่อมาเสี่ยวซือก็บังเอิญเจออาทรงอีกครั้งนางส่งยิ้มไปให้เขาแสดงถึงความดีใจที่เขากลับมาอย่างปลอดภัยรอยยิ้มนั้นทำให้อาทรงถึงกับชะงักตัวแข็งเที่ยก่อนจะหันหน้าไปทางอื่นเตรียมจะวิ่งหนีอีกรอบเพราะกลัวว่าจะยับยั้งใจตัวเองไม่ได้หยุดอยู่ตรงนั้นเสี่ยวซือตะโกนเสียงดังลั่นจะวิ่งหนีทำไมนักหนาอย่างน้อยมาพูดกันให้รู้เรื่องก่อนอาทรงก้าวขาค้างทันทีแต่ยังไม่กล้าหันกลับมากลับมานี่เลยเจ้าอยู่ไกลเกินไปจะได้ยินที่ข้าพูดหรือดะได้ยินถึงเจ้าจะเสียงเบาแต่ข้าก็ได้ยินดีแต่ถึงอย่างไรข้าก็ยังอยากให้เจ้าเดินมาหากเจ้าไม่มาข้าก็จะไปแล้วจากนี้จะไม่ให้เจ้าเห็นหน้าอีกเลยอ้าวทำไมมาไวจังเพียงพริบตาอาทรงก็มายืนอยู่ตรงหน้าเขากลัวนางจะตายอยู่แล้วข้าข้าพระชายาสั่งให้เจ้าไปพบเพื่อคุยเรื่องของเราเสี่ยวซือกลั้นใจพูดทีเดียวจบก่อนจะถอนหายใจหากนางไม่พูดก็กลัวว่าตนจะต้องเสียใจภายหลังอาทรงปลื้มใจอย่างที่สุดเขายื่นมือออกไปแล้วก็หดกลับมาใหม่จากนั้นก็ก้มหน้าลงทว่าน้ำเสียงกลับหนักแน่นจริงจังลี่อ๋องสัญญาแล้วว่าจะไปสู่ขอเจ้าให้ข้าข้าจะยังอยู่ที่จวนต่อได้รวมไปถึงเจ้าด้วยเสี่ยวซือหน้าแดงระเรื่อเขาพูดกับท่านอ๋องแล้วด้วยหรือผู้ชายขี้อายแต่กล้าทำเช่นนี้เขาต้องอยากอยู่กับข้าจริงๆสินะถ้าเช่นนั้นอย่าลืมจ้างแม่สื่อได้งั้นข้าไปละพะพี่สาวสะเสี่ยวซือพี่สาวอะไรเล่าคนมือข้าเคยให้เจ้าเรียกเช่นนี้เพราะคิดว่าเจ้าเป็นหญิงแต่ตอนนี้เจ้าเป็นชายซ้ำยังอาวุโสกว่าข้าอีกด้วยเออถ้าเช่นนั้นเสี่ยวซือรอวันที่ข้าขอเจ้าเป็นเมียนะพูดจบอาซงก็หายตัวไปต่อหน้านางอีกครั้งเสี่ยวซือคิดว่าโชคชะตาคงกำหนดมาแล้วว่านางต้องแต่งงานกับผู้ชายที่ทำตัวราวกับภูตผีทั้งคู่ตัดสินใจจะรอจนกว่าพระชายาจะเสร็จสิ้นธรรมเนียมการเก็บตัวหลังคลอดเป็นเวลาหนึ่งเดือนทว่าก่อนที่อาซงจะได้เข้าพบพระชายาสื่อองค์ก็กลายเป็นฮ่องเต้ไปเสียแล้วส่วนพระชายาก็เป็นฮองเฮาเจ้านายทั้งสองจึงมีภารกิจรัดตัวที่สำคัญกว่าต้องทำเสี่ยวซือได้รับการเลื่อนขั้นเป็นนางกำนัลระดับสูงในวังหลวงรายได้ของนางมากกว่าเขาหลายเท่านักยิ่งไปกว่านั้นฝ่ายในของวังหลวงไม่อนุญาตให้ผู้ชายเข้าไปยุ่งย่ามเขาจึงไม่มีโอกาสได้พบนางบ่อยนักตอนนี้เสี่ยวซืออยู่ในตำแหน่งสูงกว่าเมื่อก่อนทำให้แต่อาชงรู้สึกว่าตัวเองต่ำต้อยด้วยตำแหน่งของนางในตอนนี้จะแต่งให้ขุนนางสักคนยังได้เลยวันหนึ่งขณะที่เสี่ยวซือกำลังยกถาดน้ำชาออกมาจากตำหนักอาซงก็แอบมาดึงตัวนางไปด้านหลังภูเขาจำลองเป็นครั้งแรกที่เขาทำการลักพาตัวนางจากนั้นเขาก็ยัดผ้าคาดหัวหน้ารักผืนหนึ่งใส่ในมือเสี่ยวซือพร้อมกับส่งยิ้มให้ ชายหนุ่มคิดเพียงว่าแม้นางจะแต่งงานกับใครหรือต้องการเป็นนางกำนัลต่อไปก็ตามถึงอย่างไรเขาก็จะอยู่เคียงข้างคอยปกป้องนางเช่นนี้เสี่ยวซือตกใจส่งเสียงดุอาทรงทันทีอาทรงเจ้าเสียสติไปแล้วหรือหากมีใครมาเห็นเราเข้าจะต้องรับโทษหนักแน่องครักษ์ลับลักลอบคบกับนางกำนัลเป็นเรื่องแน่เจ้าไม่ต้องห่วงหากมีใครมาเห็นเจ้าก็บอกพวกเขาไปว่าข้าฝืนใจเจ้าอาทรงรีบอธิบายกลัวว่านางจะรู้สึกไม่ดีกับการกระทำของเขา เสี่ยวซือได้ยินก็รู้สึกซาบซึ้งฮองเฮาตรัสว่าสิ้นเดือนนี้ข้าสามารถแต่งกับเจ้าได้แต่เจ้าต้องไปหาซื้อบ้านให้เรียบร้อยก่อนจริงหรืออาทรงกระโดดตัวลอยด้วยความดีใจจนตัวเขาขึ้นไปอยู่บนยอดภูผาจำลองพอรู้สึกตัวก็รีบลงมาแล้วเกาหัวตัวเองแก้เก้อเสี่ยวซือยิ้มกว้างเมื่อเห็นท่าทางดีใจเกินเหตุของเขาก่อนถามว่าแล้วเจ้ามีเงินหรือข้ามีสี่อ๋องหมายถึงฮ่องเต้มักจะตกรางวัลให้พวกเราข้าเก็บออมได้เกือบห้าร้อยตำลึงแล้วนับว่าเพียงพอที่จะซื้อบ้านได้ส่วนที่เหลือเดี๋ยวข้าจะให้เจ้าเก็บไว้ซื้อของที่อยากได้เจ้าอย่างงี่เง่าหน้าข้ายังอยากจะได้อะไรอีกเสี่ยวซือรู้สึกอบอุ่นใจเมื่ออาทรงบอกนางเรื่องเงินเก็บดูเหมือนว่าความกล้าหาญในการยกเรื่องนี้ขึ้นมาพูดกับฮองเฮาเมื่อครั้งก่อนจะไม่เสียเปล่าถึงนางจะต้องคิดถึงนายหญิงเมื่อแต่งงานออกไปแล้วแต่การมีบ้านมีครอบครัวเป็นของตัวเองเป็นสิ่งที่นางตั้งตานโออย่างมากด้วยเหตุนี้เสี่ยวซือจึงเข้าพิธีแต่งงานหลังจากนั้นราวครึ่งเดือนแถมฮองเฮายังใจดีให้สินสอดกับเสี่ยวซือเป็นจำนวนมากอีกด้วยไม่มีใครรู้หรอกว่าคืนแรกของการเป็นเจ้าสาวของเสี่ยวชื่อนั้นน่าปวดหัวเพียงใดกลายเป็นว่าอาทรงไม่รู้วิธีถอดเสื้อผ้าให้ผู้หญิงเขาใช้เวลาเกือบครึ่งชั่วยามก็ยังถอดชุดนางไม่สำเร็จจนตอนนี้สีหน้าเสี่ยวซือเริ่มมืดครึ้มเสียแล้วเลิกสั่นได้แล้วข้าทำเองดีกว่าไหมเนี่ยไม่วันนี้ข้าจะปรนนิบัติเมียข้าเองเจ้าแน่ใจนะว่าทำเป็นแน่สิข้าทำได้หลังจากจบบทสนทนาแปลกๆนี้แล้วทั้งคู่ก็หน้าแดงเหตุใดจึงรู้สึกว่ามันมีความหมายอื่นซ่อนอยู่ในคำพูดนี้นะจากนั้นเสื้อผ้านางก็ถูกปลดออกวันรุ่งขึ้นเสี่ยวซือจึงเข้าใจว่าเหตุใดนายหญิงของตนจึงมักจะเดินเอามือจับสะโพกด้วยความเจ็บปวดอยู่ตลอดเวลาซ้ำมักจะบ่นว่าผู้ชายที่ฝึกยุทธนั้นต่างเป็นหมาป่าทั้งสิ้นตอนนี้เองที่นางเข้าใจความหมายของคำพูดนายหญิงอาทรงคือหมาป่าที่แท้จริงแล้วยังมีเรี่ยวแรงมากอีกด้วยพอถึงตอนกลางคืนเสี่ยวซือก็เผลอบอกสิ่งที่ตัวเองคิดกับอาทรงผลปรากฏว่าเป็นนางที่หาเรื่องให้ตัวเองเห็นไหมเล่านางพูดถูกต้องไหมนางถึงกับออกมากินอาหารเช้าไม่ได้เลยอาทรงต้องเป็นคนทำอาหารเช้าให้แทนแต่เมื่อเสี่ยวซือเห็นรอยยิ้มเขินอายของสามีที่มองมายังนางแล้วนางกลับรู้สึกว่าชีวิตของตัวเองนั้นช่างสมบูรณ์เหลือเกินตอนพิเศษสองภรรยาสาวน้อยของหยูขวงคืนพระจันทร์เต็มดวงอีกคืนหนึ่ง หยูซูใช้โอกาสที่ยากเย็นนี้ออกไปเล่นสนุก หยูขวงไม่เคร่งครัดเหมือนเมื่อก่อนจึงปล่อยให้หยูซูออกมาสูดอากาศข้างนอกได้บ้างที่จริงแล้วเขามาที่นี่เพื่อการพบปะครั้งสำคัญของชาวยุทธหยูซูเดินเล่นไปเรื่อยเปื่อยก็พบหญิงสาวคนหนึ่งในสวนโดยบังเอิญนางร้องไห้ราวกับหัวใจกำลังแตกสลายเขาจึงเดินเข้าไปถามพี่สาวท่านร้องไห้ทำไมหญิงสาวหันมามองแล้วก็ต้องตกใจแย่แล้วเจ้ายุทธภพอยู่มายืนอยู่ด้านหลังข้าตั้งแต่เมื่อไรแต่เดี๋ยวก่อนทำไมเขาเรียกข้าว่าพี่สาวนางกลัวจนไม่กล้ายกมือขึ้นปาดน้ำตาตอบประโยคแรกที่หลุดออกจากปากคือท่านว่าไงนะข้าถามว่าทำไมมานั่งร้องไห้มีอะไรให้ข้าช่วยบ้างหรือไม่ข้าช่วยท่านได้นะหยูซูบอกนางด้วยความจริงใจหญิงสาวไม่รู้จะทำอย่างไรกับเจ้ายุทธภพผู้น่ารักคนนี้ดีได้แต่ส่ายหัวแล้วตอบไปว่ามะไม่ข้าแค่รู้สึกร้อนนางจะไม่รู้สึกร้อนได้อย่างไรศิษย์พี่ของนางวางยาปลุกกำหนัดกับนางนี่ขนาดนางเอาตัวไปแช่น้ำมาหลายชั่วยามก็ยังไม่เกิดประโยชน์เลยนางอยากตายไม่อยากจะเชื่อเลยว่าศิษย์พี่ที่เคยไว้ใจจะทำเช่นนี้ได้นางทอดถอนใจกับความจริงที่ว่าเขาทำแบบนี้ไม่ใช่เพราะชอบนางแต่เพียงเพื่อจะฮุบตำแหน่งเจ้าสำนักมาจากพ่อของนางเท่านั้นเพราะถึงสำนักยู่ฟงจะไม่ได้มีสถานะสูงส่งมากนักในยุทธภพแต่ก็มีชื่อเสียงเรื่องความมั่งคั่งซึ่งนั่นเป็นสิ่งที่เขาต้องการนางแอบได้ยินเขาพูดโดยบังเอิญทำให้รู้ทันทีว่านางโดนศิษย์พี่คนนี้หลอกเสียแล้วถึงนางจะไม่ได้มีใจให้แก่เขาแต่นางก็คิดว่าเขาคือคนที่ตนสนิทสนมที่สุดคนหนึ่งอีกทั้งนางจะไม่โต้แย้งเลยหากบิดาของนางอยากให้แต่งกับเขาแต่เมื่อคิดว่าเขาเป็นคนเช่นนี้แล้วแล้วก็ข้ามะไม่เป็นไรเจ้าตัวเปียกขนาดนี้จะไม่เป็นไรได้อย่างไร ขอให้ข้าดูหน่อยข้ารู้วิธีรักษาโรคนะทุกคนในยุทธภพรู้ดีเจ้ายุทธภพอยู่ไม่ได้แค่วิทยายุทธสูงส่งเท่านั้นทักษะการรักษาโรคของเขาก็ค่อนข้างดีเช่นกันใครๆต่างพูดกันว่าเขาปักใจในตัวหญิงสูงศักดิ์ผู้เป็นที่เลื่องลือฮองเฮาไม่เป็นไรแค่นางยังพูดไม่จบอีกฝ่ายก็เอานิ้วมาทาบชีพจรนางเสียแล้วเจ้ายุทธภพอยู่เป็นหนุ่มโสดที่โด่งดังและเป็นที่ใฝ่ฝันในหมู่สาวๆรวมทั้งนางด้วยนางไม่เคยคิดเลยว่าจะได้ใกล้ชิดเขาเพียงนี้สาวน้อยถึงกับหน้าชารู้สึกประหนึ่งร่างกายกำลังถูกแผ่เผาเหมือนมีบางอย่างกำลังจะหลุดออกจากร่างอย่างเดียวที่อยู่ในสายตาคือผู้ชายตรงหน้าเท่านั้นนางโน้มกายเข้าไปใกล้เขาอีกนิดโดยไม่รู้ตัวจากนั้นก็โอบรอบคอของเขาไว้เขาไม่ได้มีปฏิกิริยาต่อการสัมผัสของนางเพียงแต่พูดว่าเจ้าตัวร้อนมากจนเกือบจะไหม้อยู่แล้วไปหาที่พักเถิดข้ารู้จักโรงเตี้ยมแห่งหนึ่งเดี๋ยวข้าจะพาเจ้าไปเองถึงอยู่ซูจะใสซื่อแต่ก็พอมีความรู้พื้นฐานทางสังคมอยู่บ้างเขาอุ้มนางขึ้นแล้วออกวิ่งทว่ามือสาวน้อยกลับลูบไล้ไปบนร่างเขาอย่างซุกซนตลอดทางอยู่ซูไม่เคยถูกผู้หญิงสัมผัสแบบนี้มาก่อนก็เริ่มรู้สึกไม่ สบายตัวเมื่อเขาได้ห้องและพานางเข้าไปแล้วเขาก็คิดว่าจะต้องจับชีพจรตรวจนางใหม่อีกรอบแต่สาวน้อยกลับฮึกเหิมมาจากไหนไม่รู้ผลักเขาลงไปนอนบนเตียงเจ้าทำเขาไม่มีโอกาสได้พูดจนจบประโยคสาวน้อยก็ขยี้ริมฝีปากของนางลงบนปากเขาความรู้สึกแปลกประหลาดแผ่ซ่านไปทั่วร่างแต่เขากลับชอบมันจึงไม่ยอมถอยหนีแม้แต่คืบเดียวหยูซูปล่อยให้สาวน้อยทำอย่างที่นางต้องการบนร่างเขาแต่ในตอนท้ายขณะที่กำลังจะไปถึงขั้นตอนต่อไปสาวน้อยพลันหมดแรงล้มลงบนอกเขาด้วยความอ่อนล้าเป็นแบบนี้ได้อย่างไรหยูซูรู้สึกว่าต้องทำอะไรสักอย่างเขาต้องตายแน่ถ้าปล่อยให้เป็นแบบนี้ดังนั้นเขาจึงจับนางพลิกแล้วกดร่างนางลงกับเตียงแทน จากนั้นค่ำคืนแห่งความรุ่มร้อนและแนบแน่นของทั้งคู่ก็ผ่านไปหยูขวงสลึมสลือตื่นขึ้นยามย่ำรุ่งแต่ความทรงจำส่วนนี้ของเขาคืออะไรความทรงจำของหยูซูไหลทะลักเข้ามาในหัวราวกับกระแสน้ำเชี่ยวกรากและยังเป็นเรื่องไม่น่าเชื่ออีกด้วยหยูขวงลุกขึ้นนั่งตัวตรงแต่กลับทำให้หญิงสาวที่กำลังแต่งตัวอยู่บนเตียงกลิ้งหล่นลงไปบนพื้นแทนนางไม่ได้ส่งเสียงร้องแต่กลับค่อยๆยืนขึ้นดวงตาทั้งสองบวมเป่งจากการร้องไห้ใบหน้าซีดเผือดแทบจะไร้สีเลือดนางแต่งตัวต่อจนเสร็จจากนั้นก็คุกเข่าลงเจ้ายุทธภพข้าต้องขอโทษด้วยเมื่อวานนี้ข้าไม่ได้มีเจตนาเป็นเพราะว่าศิษย์พี่วางยาข้าข้าจึงทำเรื่องน่าอายลงไปได้โปรดยกโทษให้ข้าด้วยลาลาก่อนสาวน้อยวิ่งออกไปทั้งน้ำตาอย่างรวดเร็วจนหยูขวงร้องเรียกไว้ไม่ทันเขาลุกขึ้นสวมเสื้อผ้าหลังจากนางออกไปแล้วค่อยๆทบทวนสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อคืนที่จริงแล้วเขารู้จักสาวน้อยผู้นี้นางเป็นบุตรสาวของเจ้าสำนักยู่ฟงเป็นสำนักที่เชี่ยวชาญด้านการเพาะพันธุ์ผึ้งพิษเพื่อใช้ในสนามรบสาวน้อยผู้นี้มีนามว่ายู่เจียวเหนียงและเป็นหญิงที่ขี้อายมากๆขณะที่ลุกจากเตียงเขาสังเกตเห็นว่าผ้าปูที่นอนมีรอยเปื้อนสีแดงทำให้เขาหูร้อนด้วยความประหม่าทันทีเขาไม่คิดเลยว่าหยูซูจะทำอะไรแบบนี้แถมกับสาวน้อยวัยเยาว์อีกด้วยนางยังเป็นสาวรุ่นอยู่เลยเดี๋ยวก่อนสิ่งที่หยูซูทำนั้นย่อมเป็นสิ่งที่เขาทำเช่นกันขาต้องยืดอกรับผิดชอบแต่เหตุใดสาวน้อยผู้นั้นจึงวิ่งหนีไปทั้งน้ำตานางต้องร้องขอให้เขารับผิดชอบไม่ใช่หรือหยูขวงงงกับสิ่งที่เกิดขึ้นแต่เขาจำได้ว่านางย้ำว่าตัวเองถูกวางยาใครบางคนต้องการทำร้ายนางเขาจึงรีบเก็บข้าวของแล้วมุ่งหน้าไปสืบเรื่องยู่เจียวเหนียงกำลังอับจนหนทางศิษย์ที่มาขอนางแต่งงานด้วยสีหน้าไม่สู้ดีเพราะเขาไม่ได้เป็นคนที่ได้นางหลังจากวางยาไปแล้วแต่กระนั้นก็ยังมิวายที่เขาจะจับมือนางไว้ด้วยท่าทางราวกับเป็นคนดีมีศีลธรรมไม่ต้องกลัวนะข้าจะยอมรับเจ้าไว้เองไม่ว่าชายผู้นั้นจะเป็นใครก็ตามเรื่องนี้เป็นเพราะข้าหลงไหลเจ้ามากเหลือเกินแต่เหตุใดเจ้าจึงวิ่งหนีไปเล่า นางหญิงใจง่ายไร้ค่า เจ้ากล้าดีอย่างไรมอบความบริสุทธิ์ให้ชายอื่นรอให้ข้าได้ตัวเจ้ามาก่อนเถอะข้าจะลงโทษให้สาแก่ใจ ปล่อยข้า ค่ำคืนเผ็ดร้อนที่ผ่านมาทำให้ยู่เจียวเหนียงหมดพลัง ไม่มีแรงแม้แต่จะสะบัดมือออกจากเขา ศิษย์พี่จึงไม่รีรอลากตัวนางไปหาบิดาคุกเข่าลงต่อหน้าเจ้าสำนัก พูดมา เมื่อคืนเจ้าไปอยู่ที่ไหน เจ้าสำนักเข้มงวดกับลูกสาวของตนมาโดยตลอดการออกไปนอนค้างข้างนอกจึงถือเป็นเรื่องใหญ่ท่านพ่อข้า เจ้าสำนักน้องสาวโดนพวกบ้ากามลวนลามช่วงชิงความบริสุทธิ์ไปท่านได้โปรดอย่าตำหนินางเลย อะไรนะ เจ้าสำนักเกือบล้มตึงด้วยความโมโห เขาไม่ใช่พวกบ้ากาม ไม่ต้องพูดถึงว่า ยู่เจียวเหนียงแก้มแดงก่อนพูดต่อ ข้าเป็นคนลวนลามเขาเอง พูดจบนางก็เอามือปิดหน้าเจ้ายุทธภพอยู่เป็นคนดีแล้วยังน่ารักน่าเอ็นดู นางต่างหากที่เป็นดั่งปีศาจร้าย น้องสาวเจ้ายังเด็กนักไม่รู้อะไรหรอก เจ้าไม่ควรแก้ตัวให้เจ้านั่น ข้าไม่ได้แก้ตัวให้เขา หากไม่ใช่เพราะเจ้าเราคงไม่ เจ้าปรักปรำข้าได้อย่างไร ข้าเที่ยวออกตามหาเจ้าไม่ได้นอนทั้งคืน ท่านเจ้าสำนักเป็นพยานได้ ถูกต้องเจ้าไม่ได้นอนทั้งคืนเพราะผู้หญิง อืม ถ้าจะให้ชัดเจนผู้หญิงหลายคนเสียด้วยเจ้าไปนอนที่หอนางโลมกับหญิงสาวสองนางยาพิษที่เจ้าใช้กับยู่ คุณหนูยู่นั้นก็มาจากที่นั่นด้วยผู้หญิงคนนี้เป็นพยานได้ เสียงหนึ่งพลันดังแทรกขึ้นยู่เจียวเหนียงหน้าแดงทันทีเมื่อนึกออกว่าใครคือเจ้าของเสียง และเห็นว่าใบหน้าของเจ้ายุทธภพอยู่ก็แดงระเรื่อเช่นกัน การที่ได้เห็นหน้าเขาก็เพียงพอ จะเรียกภาพความทรงจำเมื่อคืนที่นางผลักเขาลงไปบนเตียงให้ผุดขึ้นมาช่างน่าอายเหลือเกินข้าจะทำอย่างไรดี เจ้าสำนักประหลาดใจที่เรื่องราวซับซ้อนกว่าที่คิด เหตุใดจู่ๆคนระดับเจ้ายุทธภพจึงเข้ามาสืบสวนเรื่องนี้ด้วยตัวเอง ทั้งยังพาคนมาแก้ปัญหาที่เขากำลังปวดหัวนี้ด้วยศิษย์พี่ไม่ได้คิดไว้ก่อนว่าเจ้ายุทธภพจะมาเองจึงอึ้งไปครู่หนึ่งผู้หญิงจากหอนางโลมเล่าเรื่องที่เขาก่อไว้ทั้งหมดในขณะที่ตัวต้นเหตุได้แต่ตัวแข็งที่นางคนนี้ช่างไร้หัวใจไหนสัญญากับข้าว่าจะไม่ปริปากอะไรทั้งสิ้น เจ้าทำกับศิษย์น้องเช่นนี้ได้อย่างไร นางเห็นเจ้าเป็นเหมือนพี่ชายคนหนึ่ง เจ้าสำนักยู่ฟงระเบิดอารมณ์ใส่ เห็นเป็นพี่ชายอย่างนั้นหรือ แล้วนางออกไปกับใครที่ไหนก็ไม่รู้แทนที่จะเป็นข้า ข้าบอกแล้วว่าเขาไม่ใช่ใครที่ไหนก็ไม่รู้ ถ้าเช่นนั้นใครเล่า เหตุใดเจ้ายังพยายามปกป้องเขาอยู่ คราวนี้เจ้าสำนักหันใบหน้าบึงตึงมาจ้องลูกสาว หลังจากเกิดเรื่องนี้เขาก็ไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากต้องจัดการแต่งงานให้นางไม่มีทางที่นางจะโดนเอาเปรียบเฉยเอาเปรียบเฉยแน่ แต่ดูจากการแสดงออกของนางแล้วเหมือนกับว่าเป็นนางที่เป็นฝ่ายเอาเปรียบแทนไม่ว่าเขาจะดูเด่าอย่างไรนางก็ไม่ยอมปริปากเอ่ยชื่อผู้ชายคนนั้นออกมาข้าเป็นข้าเองอยู่ขวงเป็นชายชาตรีและเจ้ายุทธภพจึงไม่มีใครสงสัยในคำพูดของเขาทั้งยู่เจียวเหนียงและศิษย์พี่ที่คุกเข่าอยู่กับพื้นถึงกับผงะแทบหงายหลังเมื่อได้ยินคำสารภาพนี้เจ้าสำนักแทบตกเก้าอี้จะว่าเขาก็คงไม่ได้นี่มันน่าขนลุกเกินไปแล้วลูกสาวของเขาตกไปเป็นของก้อนน้ำแข็งในตำนานเจ้ายุทธภพอยู่เองหรือนี่นี่มันนี่มันมีหน้า ลูกสาวเขาจึงทำท่าเหมือนกับว่าเป็นนางเองที่ล่วงเกินชายหนุ่ม ในเมื่อเรื่องมาถึงขั้นนี้การจะกล่าวโทษนางก็เปล่าประโยชน์เจ้าสำนักหันไปมองผู้ที่ถูกลูกสาวตนล่วงเกินเจ้ายุทธภพผู้นั่งอยู่บนคานทองชายผู้ครองความบริสุทธิ์มาเนิ่นนานนั้นไม่มีอีกแล้วมีแต่ชายหนุ่มแก้มแดงเจ้าสำนักแทบจะระเบิดหัวเราะลั่นใครบ้างไม่อยากได้ผู้นำยุทธภพเป็นลูกเขยศิษย์พี่นิ่งอึ้งเบิกตาโตค้างใครก็ได้บอกเขาหน่อยว่าเกิดอะไรขึ้นศิษย์น้องกับเจ้ายุทธภพเดี๋ยวก่อนถ้าเช่นนั้นก็ต้องเป็นเขาที่กลายเป็นหมาหัวเน่าน่ะสิเมื่อคิดได้ดังนี้คนเป็นศิษย์พี่ก็จำต้องลากสังขารตัวเองออกไปดื่มต่ำกับความปวดร้าวอย่างหมาหัวเน่าตัวหนึ่งเพียงลำพังเมื่อสิ้นเสียงอันน่าเวทนาของเขาแล้วอยู่ขวงก็รีบคุกเข่าลงอย่างกระอักกระอ่วนเพื่อขอยู่เจียวเหนียงแต่งงานเจ้าสำนักจะช้าอยู่เขารีบอพอยักหน้าตอบตกลงทันทีทว่าท่ามกลางความงุนงงของทุกคนลูกสาวเขากลับพูดขึ้นมาว่าประเดี๋ยวก่อนนี่มันนี่มันมีหน้าลูกสาวเขาจึงทำท่าเหมือนกับว่าเป็นนางเองที่ล่วงเกินชายหนุ่มในเมื่อเรื่องมาถึงขั้นนี้การจะกล่าวโทษนางก็เปล่าประโยชน์เจ้าสำนักหันไปมองผู้ที่ถูกลูกสาวตนล่วงเกินเจ้ายุทธภพผู้นั่งอยู่บนคานทองชายผู้ครองความบริสุทธิ์มาเนิ่นนานนั้นไม่มีอีกแล้วมีแต่ชายหนุ่มแก้มแดงเจ้าสำนักแทบจะระเบิดหัวเราะลั่นใครบ้างไม่อยากได้ผู้นำยุทธภพเป็นลูกเขยศิษย์พี่นิ่งอึ้งเบิกตาโตค้างใครก็ได้บอกเขาหน่อยว่าเกิดอะไรขึ้นศิษย์น้องกับเจ้ายุทธภพเดี๋ยวก่อนถ้าเช่นนั้นก็ต้องเป็นเขาที่กลายเป็นหมาหัวเน่าน่ะสิเมื่อคิดได้ดังนี้คนเป็นศิษย์พี่ก็จำต้องลากสังขารตัวเองออกไปดื่มต่ำกับความปวดร้าวอย่างหมาหัวเน่าตัวหนึ่งเพียงลำพังเมื่อสิ้นเสียงอันน่าเวทนาของเขาแล้วอยู่ขวงก็รีบคุกเข่าลงอย่างกระอักกระอ่วนเพื่อขอยู่เจียวเหนียงแต่งงานเจ้าสำนักจะช้าอยู่เขารีบอพอยักหน้าตอบตกลงทันทีทว่าท่ามกลางความงุนงงของทุกคนลูกสาวเขากลับพูดขึ้นมาว่าประเดี๋ยวก่อนหืมเรื่องน่ายินดีขนาดนี้ยังต้องรออะไรอีกเล่าลูกเขยดีๆแบบนี้จะไปควานหาจากยอดเขาลูกไหนได้อีกแต่ลูกสาวของเขากลับได้มาโดยไม่ต้องทำอะไรเลยเหตุใดพวกเขาจะปฏิเสธความโชคดีเช่นนี้ไปได้แล้วนางกลับมาทำหน้าเคร่งเครียดคัดค้านอะไรอีกเรื่องที่เกิดขึ้นเป็นความเข้าใจผิดท่านไม่รู้จักข้ามาก่อนด้วยซ้ำลืมเรื่องที่เกิดขึ้นไปเสียเถอะข้ารู้จักเจ้าเจ้าคือยู่เจียวเหนียงเจ้ามาร่วมงานชุมนุมยุทธภพด้วยอยู่ขวงเอ่ยด้วยน้ำเสียงตื่นเต้นเล็กน้อยหรือนี่จะเป็นครั้งที่สองที่การสู่ขอของเขาต้องล้มเหลวไม่คราวนี้ข้าจะไม่ยอมให้พลาดเด็ดขาดดังนั้นเขาจึงพลิกสถานการณ์ครั้งนี้ให้กลายเป็นการประลองยุทธทางสายตาจ้องหน้ายู่เจียวเหนียงแบบไม่ลดละเมื่อทุกอย่างประดังประเดเข้ามาสมองของหญิงสาวตึงเครียดราวกับสายพิณอยู่แล้วจากเหตุการณ์เมื่อคืนนางจะทนต่อการจ้องเขม็งเช่นนี้ได้อย่างไร นางเป็นลมล้มพับลงไปทันทีหยูขวงไม่รีรอรีบเข้าไปรับตัวนางไว้แล้วอยู่เป็นเพื่อนไม่ห่างตลอดทั้งวันงานรวมตัวกันของเหล่าชาวยุทธที่จัดขึ้นทุกปียังไม่สำคัญเท่ากับการจะได้เมียถ้ามีใครมาถามเขาว่าท่านต้องเป็นก้อนน้ำแข็งเย็นเยือกไร้อารมณ์ทางเพศมิใช่หรือเหตุใดจึงกระตือรือร้นนักเขาก็จะบอกว่าใครบ้างจะไม่อยากแต่งงานเมื่ออายุเท่านี้ดูอย่างหลงเหิงสินำไปกี่ก้าวแล้วหยูขวงต้องเสียสติแน่หากเขาไม่รู้สึกอิจฉาเมื่อเห็นลูกๆของหลงเหิงวิ่งเล่นเต็มวังหลวงก็เท่ากับเป็นการเตือนให้รู้ว่าชีวิตเขามีอะไรขาดหายไปหยูขวงต้องโง่แน่หากไม่รู้สึกกระตือรือร้นดังนั้นหยูขวงจึงใช้ความอดทนทั้งหลายที่มีทำให้เมียสาวของเขาหลงเสน่ห์ได้ในที่สุดและมีลูกตามมาในไม่ช้านอกจากนี้เมียสาวของเขายังพบว่าบุคลิกไม่ปกติของเขานั้นน่าสนุกดีซึ่งความจริงในเรื่องนี้กลับทำให้เขาหดหู่ใจแต่แน่ล่ะเรื่องเหล่านี้ยังไม่ได้เกิดขึ้นในตอนนี้มันยังอีกไกลไกลมากจบบริบูรณ์